สบายดีพ่อแม่พี่น้องสุขทุกคนสุขหมองสุขบ่พ่อพอก็ส่องน้องแทนนะพี่น้องเนาะมื้อนี้สิพากันไปทางใดเนาะพี่น้องว่าสิพากันไปทางใดมาเฮือน มาเฮือนเจก่อนพี่น้องเอ้ยมา มาเฮือนเจ เก่าเหลาพี่น้องเอ้ย ว่าพากันมาซื้อหยังกัน รถไฟเนาะคืองามแท้
ใช่ยัง
เอ้า ย่าจ่อยคนงามพออยู่พี่พี่น้องเอ้ย
มาชนะ
มายัง
ร้อยสอง
ไปบักซ่อง ไปซื้อยัง
ก็สิไปซื้อของเล็กหน่อยๆเนี่ยพี่น้อง
ลุง มีแยงอยู่
มีอยู่
ขายขายไม่ละ
ไม่ใหญ่ละชอบร้อยเช้า
ไม่น้อยเด้
ไม่น้อยร้อยเช้า
เอาให้ในซองไม่
ไม่ใหญ่หรือไม่น้อย
น้อย
เอาไปแม่ไปเลย
ซื้อแยงพี่น้องเอ้ยไปเฮ็ดตอนเฮ็ดหลี ซื้ออยู่เฮือนเจเก่าเราพี่น้อง ซองใหม่
ลองใหม่
ฮะ
หืม นี่น้องแทนบ่
อืม
ม่วนเด้เนาะ
เจ้าสิไปกับไผแน่
ครับ กำลาแล้วสามสี่คนเนาะ
เจเพิ่นไปไส
เรื่อง
อืม ย่าจ่อยเพิ่นสิไปปากซ่องพี่น้องเอ้ย
การเมื่ออยู่เฮือนะครับก็ก็เที่ยวไปเนาะ
ไปเที่ยว อืมเที่ยวเพื่อนน่ะเด้อ
อืมแต่ก่อนแม่น้องแทนพี่น้อง
มีข่าวดีพี่น้องเอ้ย ย่าจ่อยเว้าขี้ตัวพี่น้องเอ้ยไปเที่ยว
เข้าใจ น่าจะเห็ดกระเปียกเลี้ยงเด็ก
ย่าจ่อยเพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกเลี้ยงเด็กๆพี่น้องเอ้ย
ๆอยู่วัดน้องแต้จ้า
อยู่วัด อยู่วัดน้องแต้บ่
แม่
ข้าวหลวงพ่อ
อืมพี่น้อง
กลิ่น เตะดังถ้วนๆเลย
อืมหอมมะลิ ข้าวเปียก
กำลังสุก
กำลังสุกยังบ่ทันได้สุกบ่เลยนะ
สุกแล้วกำลังสิปรุง
อืมพี่น้อง ย่าจ้อยเพิ่นเฮ็ดข้าวเปียกเลี้ยงเด็กๆพี่น้องเอ้ยไปต่อพี่น้องเอ้ยสิไปไสบ่ฮู้อีกพี่น้องเอ้ยลุ้นนำกันเนาะพี่น้องเนาะว่าสิไปเฮือนไผย่าจ้อยเพิ่นสิแจกข้าวเปียกพี่น้องเอ้ยรอเบิ่งว่าแม่น้องแทนสิได้ขึ้นมาหรือบ่ได้ขึ้นมาอันนี้อยู่เฮือนเจ๊เกาเหลาพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อันนี้ย่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
อืมไปไปพี่น้องลุ้นนำกันว่าสิพากันไปทางไหนเนาะพี่น้องเนาะย่าจ้อยเพิ่นก็เพิ่นสิจักผู้ทางพุ่นซีมกิซีมข้าวเปียกกันเลยพี่น้องเอ้ยทางพุ่นกินข้าวเปียกกันเลยทางน่ะ
พอแล้วเอามาลิยังลูกนะ
อ้าวพี่น้องพาพากันตากสิตากไปทางใดกันนะพี่น้องเอ้ย
ตักแบ่งให้เด็กๆก่อนเนาะจับทงเลยหนกจับดีๆกันพี่น้อง
อ้าวสิตากให้แม่น้องแทนว่าซะกับเฒ่าแม่กับเจ๊ดำพี่น้องเอ้ยแม่น้องแทนก็คือสิบ่ได้ขึ้นมาแล้วซะ
ไปขึ้นมากก็ขึ้นมากเลย
เป็นมากก็
อืมอ่ะเอาใส่หอม
หอมเด้หอมหอม
อันนี้อันเอาให้อันอันนั้นเด้อให้บ้านหลังสีเขียว
อันนี้ให้บ้านหลังสีเขียวว่าซะ
เขาหลายคนเนี่ยเออ
อืมอันนี้ให้บ้านสีเขียวพี่น้องอืม
ไม่แม่ลองแช่
เอาให้เขาอันน้องหลัดเขาน้องมินนี่เขาอัน
ได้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 
อันนี้เอามาให้น้องแทนกับเจดามพี่น้อง
อันนี้สิเมื่อให้น้องแทนกับเจดำน้องแทนบ่อยู่
แทน น้องแทนไปใส่
เดี๋ยวจะไปต่อ
น้องแทนไปใส่
มันใช่ไปใช่อันนั้นคือว่านี่นะต้องมาแปลต่อมา
เตรียมเอาแม่น่ะนะพวกสมพวกยังจอยน้ำส้มสายสู้หมกสีป่น
ใช่ใช่ บอกมาใช่
ลงวัดค่ะ
เตรียมใช่
อ๋ออันนี้เพิ่นสิเอาลงวัดเด้อพี่น้อง
ไปแจกเด็กๆอยู่วัด
แจกเด็กๆอยู่วัดอันนี้ซีมือป้าเกาเหลาพี่น้อง
แม่
แซ่บนัวรัวๆคือเก่าพี่น้องเอ้ย
แซ่บแห้งจะบ่ได้ <laughs>
<laughs>
แซ่บแห้ง
อันนี้ย่าจ้อยเป็นคนเลี้ยงเนาะพี่น้องเลี้ยงเด็กๆอันนี้เอาไปฝากล้างบ้านล้างสีเขียวนะพี่น้องเนาะอันนี้คำ
ตอนคือบ่มีตัก <laughs> ตักให้เจ๊ดำบ่ได้ตอนเนาะ <laughs> ให้แต่น้ำเจ๊ดำไม่ใช่กูกินน้ำมันนี่บ่วะ
เอา
กำลังสิลง
ได้ลายธงพี่น้องขอบใจได้ลายได้ย่าจ้อย
ได้ละ
เฮงเฮงรวยๆอืมฮอดเฮือนย่าไปที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องมาแม่น้องแทนสิมายังพี่น้องเอ้ยฮอดย่าฮอดเฮือนย่าฮอดเฮือนอาซุยพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
มาแม่น้องแทนมายัง <laughs> ปู่แล้วอยู่อยู่
บ่เพิ่นขึ้นปากซองไปแปลงโหลด
เอา
ไปหันบ่าวตายผู้สิไปปากซองเลย
ไปเฮิงอยู่
เออก็สิเฮิงเติบนั่นแหละ
บ่ให้อยากมาหยิบ แย่งแม่ย่า
ยิบใส่นั่นนี้ยิบใส่ฉันในทางนี้
เออ เออ หยิบอันใส่อันนี้หยิบเบิดซองอันนี้แหละหยิบ
อืม
แต่ละหยิบค่าหยิบเนี่ยเท่าไรเนี่ย
อืม จักน้ำเพิ่นดอกอ่ะ หากเขามายิบเขาใหายผู้เช่าพันผู้ละร้อยก็จะชุดแต่เขาผู้ที่ใหายนะ
อ๋อ
อืมตามหนังตามหยัง
อิหยังอันนั้นน่ะ
แม่อันนี้เก็บเขามันหักพัดมันหักหัว อืม
อืมพี่น้อง
ล่ามาจังไงล่ายิบให้
อืม
อืม
ครับพ่อบักห้ำอันเพิ่นอยากใส่แล้วก็เลย
เออ
เอามาใส่ เพิ่นสิเฮ็ดอันนี้
อืมอืมอืม
เฮ็ดโต่ง
จีบนี่อืม
อิหยังพัดขาวพัดเหียเบิดพี่น้อย
มันอันน่ะ มันหัวน่ะ
อืม
มันกระด้งหาง
อยู่เฮือนอยู่เฮือนก็ใส่ผ้าปิดปากบ่เดี๋ยวนี้นะ
โอ้ยแม่ไปต่อยว่ากระทินรถเต้นได้จะมาตอดกระโตศพ เดี๋ยวเว้อเปิงเชิงอยู่นะ
อืม <laughs> พี่น้อง
แม่น่ะปิดนี่ <laughs> อันน่ะห้างบักใหญ่
เออตอนมากระทินมากินกันยัง
เอ้ยกับมันป่นกับแก้วนี่แหละ
อยู่เฮือนอยู่เฮือนผู้เดียว
อยู่ผู้เดียวเนี่ยนี่ อยู่ผู้เดียว
เฮิงนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้เห็นหญ้าพอเมื่อบ้านแล้วก็เลยบ่ได้มาบ่ได้มาเล่นบ่ได้มานั่นนะเพิ่น
เออ <laughs> ยังบ่ขึ้นมา
เฮ้อจังหน่อยเฮาก็เมื่อแหละ
เออ
เฮาย่านอันข้าวเปียกหญ้าจ้อยเอาให้ข้าวหญ้าแน่เอาอันนั้นให้
เออ
อย่ามันอืด <laughs> เดี๋ยวเฮาเมื่อก่อนเนาะหญ้า
เออ เออเอออ่ะสบายดีลูกสบายดี
อืม อืมอืม
อืมอยู่ดีมีแห้ง
โดยโดยโดย
อืม ไปต่อยมากระทินจะดอกห้างห้าวไปยังนี่
<laughs>
แล้วจังวีมันใส่ขี้ชกโลด แม่ต้องบอกเมีย
แม่มันแม่นแต่แท้เนาะ
เออย่านคนมาแบบอายคน
<laughs> แล้วไปก็พายปูนะ
ไปคนเดียวแล้วไปแปลงโหลดท่านมาตา
เน่เขาอ่าเขาอ่าไปไสสะ
ฮะ
เขาอ่าซุยไปไส
นี่เมื่อบ้านอะไรไปแล้ว บ้านคนนี้
อืม โอ้ยเขาเปียกห้าเพื่อหอดหันหอดนี่นะ
ก็ยากมัน
อืด อืด ออกจากนี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยมากับพอพามเพิ่นบ่อยู่ซ้ำพี่น้อง
ก็โอเคได้
เลิกกะ ส้ม ส้มคือตัวเองอะไรเนาะพี่น้อง ข้าวเกียกันยังเนี้ย ข้าวเปียกอัน ย่าจ้อยฝากมาให้อัน ทำแม่กับอัน <laughs> กับเฮือหลังสีเขียวนี่ก็คือสีอืดไปเลยแหละเพราะว่าแว่หันแว่นี่แว่ ซื้อนั่นซื้อนี่ <laughs> สิได้ลงเทียงใหญ่แล้วนี่ ลงไปหาเอาอีหยังลงไปหากระตุ้งน้ำมาหักแว่เอาให้เขาหญ้าซะก่อน เดี๋ยวมันสิอืด สีมือ ป่ากับเราพี่น้องเอ้ย หอดเฮือนหลังสีเขียวเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ข้าวเปียกหอดเที่ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้องเอ้ย อ้าวเพิ่นกำลังสิลองซีมเบิ่ง ซีมือเจกับเรานะพี่น้อง ว่าสิแซ่บสินัวส่ำใดหอดเที่ยงแล้ว เป็นอะไรอ้าว
ใส่นะ เอาน้ำปลามาให้นี่
อ้าวเอาน้ำปลามาว่าซะ
ไปใส่เลย
แม่น้องแทนก็สิได้จบคลิปเพียงเท่านี้แล้วนะพี่น้องคลิปหน้าพอกันใหม่อย่าลืมกดติดตามช่องน้องแทนนะพี่น้องนะเด้อบ๊ายบาย